สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ทางสวนจะพามาชมไม้สะสมของทางสวนอีกตัวหนึ่งค่ะนี่น้องมีชื่อว่ากนกลายไทยค่ะ แล้วก็น้องก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ ชื่อ Cercestis Mirabilis ค่ะนี่ เธอจะสวยค่ะ สวยด้วยลักษณะพิเศษบนใบเนี่ยค่ะ คงเป็น ที่มาของชื่อน้องด้วยลวดลายบนใบเนี่ยค่ะ คิดว่านะคะ เพราะว่าต้นกำเนิดของเขาจริงๆ เขาไม่ใช่ไม้ในเมืองไทยค่ะ เป็นไม้จากเขตร้อนชื้นแอฟริกานู่นนะคะนี่เขาก็จะสวยด้วยลักษณะพิเศษนี่อย่างลวดลายบนใบเอาใบที่เกิดก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ลักษณะใบก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละต้นเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่า จะแตกต่างกัน ในต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ ใบจะแตกต่างกันนี่อย่างต้นนี้ค่ะนี่ใบแรกของเขาเป็นงี้ลวดลายจะไม่ชัด ลายเส้นจะไม่ชัด แต่ส่วนใบนี้ลายเส้นจะชัดนี่เป็นใบที่เกิดมาเกิดทีหลังค่ะนี่ ส่วนใบแรกนี่ ลายอะไรยังดูไม่ออกเลยค่ะเนี่ย ก็จะเป็นแบบ เหมือนลายขัดเฉยๆอะค่ะเนี่ย ก็ส่วนพอใบที่สองเกิดมาเนี่ย ลวดลายเส้นสายบนใบเนี่ยจะชัดกว่าใบแรกค่ะนี่ เหมือนกันค่ะ ทุกต้นเลยค่ะ ใบแรกของเขาเนี่ยค่ะ จะลวดลายบนใบจะไม่ชัดเท่าใบใหม่ค่ะนี่ ส่วนใบนี้ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะ เป็นใบเล็กค่ะเนี่ย เป็นใบเล็ก ใบเล็ก กว่าใบแรกค่ะนี่ แล้วก็เรามาดูกันค่ะ ใบแรกเลยเอาที่ลวดลายชัดๆเนาะ อย่างต้นนี้ค่ะ ใบแรกก็ ทั้งเส้น ก้างปลาและเส้นแกนกลางใบของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีเขียวเข้ม ก็คงต้องเรียกเทียบเอากับ อโกนิมาก็แล้วกันค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นเส้นแกนกลางใบอย่างตรงกลางแกนกลางใบเลยเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เส้นก้างปลาที่แตกแขนงออกมาก็เป็นสีเขียวเข้ม จะสลับด้วยสีขาวออก แกมเขียวหน่อยๆเนี่ยค่ะ บนใบทำให้ ลวดลายบนใบเขาชัดยิ่งขึ้นค่ะเนี่ย จะเห็นว่าสวยค่ะนี่ ส่วนใบที่อ่อนหรือเกิดทีหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสีเขียวที่สีเขียวออกสีเขียวมิ้นท์หน่อยๆค่ะเนี่ย ก็สีเขียวอ่อนก็แล้วกันค่ะนี่ ก็จะ สลับ เช่นกันค่ะ มีสี ขาว ขาวออกนวลๆค่ะ นี่สลับร่อง ขั้นระหว่างเส้นแกนกลางใบกับเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะ จะทำให้ลักษณะใบเขาดูเด่นยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบของใบค่ะ ขอบของใบเขาเนี่ยจะ หยักๆกันเนี่ยหยักๆแล้วก็ สอบไปเป็นอย่างโคนใบเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนหูกระต่ายสองข้างเนาะถ้าเทียบกับพวก เสน่ห์จันทร์ก็เรียกว่าหูของใบอะเนาะแต่ทั้งมันเป็นโคนใบของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหู ลึกอย่างเงี้ยแล้วก็กว้างออกกลางออกแบบนี้ค่ะนี่จะเห็นไหมคะนี่กลางออกแล้วก็ค่อยๆสอบจากหยักลวดลายของเขาเนี่ยค่ะเหมือนกระหนกลายไทยนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นปลายแหลมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้านล่างของใบค่ะด้านล่างของใบเขาเนี่ยค่ะจะเป็นสีพื้นเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะด้านล่างของใบแล้วก็โดยจะมีเส้นแกนกลางใบและเส้นก้างปลาเนี่ยค่ะ เป็นนูนๆเห็นได้ชัดโดยไม่มีลวดลายสีสลับเหมือนด้านบนค่ะนี่ก็จะเนี่ยโคนของใบ ไอ้ก้านค่ะโทษทีค่ะก้านใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีเดียวกันกับด้านล่างของใบเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าความสวยของเขาอ่ะมีค่ะนี่ ลำต้นของเขาจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นเลื้อยอยู่ใต้ดินค่ะเนี่ยก็จะแตก ต้นเทียมเอาง่ายๆต้นแท้ของเขาจะเป็น เลื้อยเป็นข้อเป็นตาเลื้อยอยู่ใต้ดินแล้วก็ ส่วนที่แตกขึ้นมาเป็นลำต้นเทียมก็แล้วกันเนาะมันแตกขึ้นเป็นก้านค่ะนี่แตกขึ้นเป็นก้านขึ้นมาเนี่ยค่ะก้านยาวเลยละค่ะนี่จะสวยค่ะสวยด้วยลักษณะพิเศษของเขาค่ะนี่ก็การดูแลการเลี้ยงดูก็ กนกลายไทยเนี่ยสามารถรดน้ำได้ทุกวันค่ะนี่ ก็เพราะว่าเขามาจากเขตร้อนชื้นและการเจริญเติบโตในเมืองไทยเนี่ยก็เจริญเติบโตได้ดีทุกฤดูค่ะเพราะว่าทางบ้านเราอากาศก็ไม่ได้เย็นเนาะก็ร้อนเหมือนกันแต่ความชื้นของเราไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความชื้นก็ได้จากการรดน้ำเนี่ยค่ะรดน้ำทุกวันค่ะวัสดุปลูกก็เน้นอินทรียวัตถุเยอะๆค่ะนี่ก็ทางสวนก็จะเน้นใบก้ามปูหมักค่ะเพราะว่า โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยค่ะเขาจะเจริญเติบโตได้ดีบนดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงค่ะนี่เพราะฉะนั้นวัสดุปลูกที่เราเอามาลงกระถางเนี่ยจากการศึกษาข้อมูลเริ่มแรกก่อนจะซื้อเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่า กระถางที่ใช้เนี่ยก็ให้ใช้กระถางใหญ่หน่อยเพื่อให้รากของเขาเง่าของเขาที่เขาคืบคลานอยู่ในดินเนี่ยค่ะสามารถทอดเลื้อยไปได้ดีค่ะนี่ก็จะเจริญ เติบโตขยายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะคะก็จากการศึกษาทางเราได้มาแม้จะต้นเล็กก็ใส่กระถาง8นิ้วเลยค่ะนี่ก็ จากการศึกษาข้อมูลก่อนจะซื้อค่ะก็ใส่กระถาง8นิ้วไปเลยก็ได้ผลนะคะเพราะว่าการเลี้ยงดูเนี่ย ประมาณ ได้มาประมาณเดือนตุลาแล้วก็มาถึงวันนี้ค่ะเขาก็แตกหลอดใหม่เพิ่มอีก แตกใบเพิ่มอีกใบหนึ่งค่ะเนี่ยก็ไม่ถึงกับไวค่ะ ก็ได้ชื่อว่า ขยายพันธุ์ได้ช้าเติบโตได้ช้าค่ะนี่ กนกลายไทยค่ะ การดูแลอย่างวัสดุปลูกเราก็เลียนแบบธรรมชาติของเขาอะเนาะก็เน้นใบก้ามปูหมักค่ะ กับกาบมะพร้าวสับ ส่วนเพอร์ไลท์นี่ก็จะใส่เข้าไปให้เขาร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ซึ่ง กาบมะพร้าวสับ กับใบก้ามปูเนี่ยก็จะใส่เพื่อให้เขาอุ้มความชื้นได้มาก เพราะฉะนั้น วัสดุปลูกทางสวนที่ใส่ให้ กนกลายไทยเนี่ยก็จะเน้นใบก้ามปูเป็นหลักค่ะ เพื่อให้เขาอุ้มความชื้น อุ้มความเย็น อุ้มน้ำได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ลืมว่าทุกอย่างเขาเน้นอินทรีย์วัตถุสูง เพราะฉะนั้นการระบาย น้ำการระบายความชื้นเนี่ยต้องเป็นไปได้ในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จัด เป็นใส่เพอร์ไลท์เข้าไปด้วยค่ะนี่เพื่อให้เขาระบายร่วนซุยได้ดี แต่ว่าการรดน้ำเนี่ยก็รดทุกวันค่ะรดให้เขาทุกวัน ในบางครั้งก็ลืมค่ะไปลืมว่าไปยึดตามอโกนิมา กลับมาดูเขาอีกทีเอาใบเริ่มเหี่ยวก็เพิ่มน้ำให้เขารดน้ำให้เขา เพราะว่าจะแยกโซนเขามาไว้ทางที่ต้องการน้ำทุกวันค่ะเนี่ยพวก นี่พวกออมพวกอีพิพวกไม้ด่างจะมาอยู่มุมนี้ค่ะ มุมขึ้นบ้านมุมใกล้ตา แต่บางครั้งใกล้ตาเกินไปก็ลืมมองค่ะนี่ ก็อย่างเมื่อสักครู่นี้อากาศมันร้อนมากค่ะ ก็เลยรดน้ำให้เขาเพิ่มอีกช่วงเย็นเนี่ยค่ะ ก็เลยรดน้ำให้เขาเพิ่ม ก็เขาก็จากใบเหี่ยวๆเขาก็ฟื้นกลับคืนเนี่ยค่ะ ทั้งๆที่เมื่อเช้าก็รดแล้วค่ะนี่ การรดน้ำ จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตเขาเนี่ย เขาจะเลื้อยคืบคลานไปตามดินค่ะนี่พอแตกเป็นใบขึ้นมา หรือว่าข้อเขา มีรากมีอะไรแล้วเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปีนขึ้นต้นไม้หรือว่า ขึ้นตอได้ ถ้าเราจะปลูก เพื่อขยายพันธุ์น่ะถ้ามีพื้นที่ก็เอาลงดินได้เลยค่ะ การลงดินจะทำให้เขาเจริญเติบโตงอกงามได้ดีค่ะนี่ก็จะเห็นว่าการดูแลของเขาก็ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ธรรมชาติของเขาอะค่ะ แม้ว่าเราไม่มีพื้นดินให้เขาอยู่ เพราะว่าพื้นดิน อย่างบ้านจัดสรรทุกวันนี้เนาะบางคนก็เลี้ยงบน คอนโดบนอพาร์ตเมนต์เลี้ยงในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลี้ยงได้แต่ว่าก็ให้ดูเรื่องแสงให้แสงส่องถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ให้น้ำเขาให้ความชื้นเขาให้อากาศให้แสงสว่างเขาที่พอเหมาะเขาก็จะอยู่ได้เจริญเติบโตได้ดีค่ะนี่ไม่มีอะไรยากเกินความใส่ใจค่ะนี่ ถ้าเราใส่ใจเขาเรียนรู้ จากธรรมชาติของเขาที่เป็นนะคะ เอามาปรับใช้ค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรถูกผิดตายตัว 100% ค่ะ การเลี้ยงต้นไม้ก็เอาตามสภาพความที่เป็นอยู่ค่ะนี่ ความเป็นอยู่ของความพร้อมของคนเลี้ยงเลยเนาะ ก็พยายามเรียนรู้ศึกษาเอาค่ะ ไม่มีอะไรถูกผิด เพราะฉะนั้น เลี้ยงเราชอบเราเลี้ยงแต่ให้ศึกษาค่ะว่าความเป็นธรรมชาติของไม้แต่ละตัวเนี่ย เราจะ ปรับให้เขาอยู่ได้อย่างสวยงามได้ยังไงเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะ พวกปุ๋ยก็เน้นพวกปุ๋ยคอก พวก ใบไม้ทับถมอินทรีย์วัตถุสูงพวกนี้แหละค่ะ เขาจะอยู่ได้ ถ้าอย่างสมมุติว่ามีคนถามว่าเลี้ยง ในอาคารเนี่ยเลี้ยงด้วยเพอร์ไลท์พวกหินภูเขาไฟเยอะๆได้ไหม ใส่หินภูเขาไฟแล้วก็กาบมะพร้าวสับอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ค่ะได้ แต่ว่าเราต้องหมั่นให้ปุ๋ยเขาสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าเขาต้องการ อินทรีย์วัตถุสูง เพราะฉะนั้นปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นพวกปุ๋ยมูลวัวที่เป็นมูลวัวเก่าค่ะ ถ้าไม่มีมูลวัวก็นี่ค่ะ สูตรเสมอออสโมโคสนี่ค่ะ ใส่ให้สม่ำเสมอ 3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้งเนี่ยค่ะ ก็ใส่ให้เขาบำรุงเขาค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นกฎตายตัวค่ะนี่ ก็เน้นการบำรุง เน้นการดูแล เน้นการใส่ใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ การดูแลไม้ด้วยความใส่ใจค่ะนี่ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะเสนอแนะอะไรเข้ามาเนี่ยค่ะ ทางสวนก็ยินดีรับฟังค่ะ ช่องทางก็ทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะ อุไรสวนไม้มงคล คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ทางเพจ Facebook ก็อุไรสวนไม้มงคลค่ะ เพิ่ม ID Line ก็เป็น B ตัวใหญ่ OND ตัวเล็ก 2505 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ